สวัสดีค่ะสวัสดีอาคิดพาทำนะคะ วันนี้อาคิดพามาไหว้หลวงพ่อผอมนะคะ หลวงพ่อผอม หลวงพ่อผอม ที่วัดโพธาราม ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทนะคะ มาขอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ เขาว่าที่นี่มาขอแล้วประสบความสำเร็จกันทุกคนนะคะ วันนี้อาคิดก็มาขอเรื่องสุขภาพ แล้ววันนี้ได้เอาน้ำไข่ต้มแล้วก็ข้าวต้มมัดมาถวายด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ขั้นตอนการเข้าวัดนะคะ การ ขั้นแรกเราก็จะ นี่นะคะ เราวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ แล้วก็ทางเข้าก็จะมีพ่น นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาบูชาดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียนนี่ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเราทำบุญ เดี๋ยวอาคิดทำบุญ เดี๋ยวขอดูเลขก่อน เลข116 <laughs> เดี๋ยวขอทำบุญนะคะทำบุญธูปเทียน
ใช่
เดี๋ยวเราเอาดอกดาวเรือง เพราะว่าทำอะไรจะได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วอันนี้ใส่ไหนครับพี่
ใส่ตู้นู้น
ใส่ตู้เลยนะ เดี๋ยวเราก็ใส่ตู้
ดอกไม้ธูปเนี่ยดอกไม้ธูปใส่ตู้นู้น
ไม้ธูปเทียน วันนี้ เราได้เตรียมของไหว้มาแล้วอาทิตย์ได้เตรียมใส่ถาดไปแล้ว วันนี้อาทิตย์จะมาไหว้ข้าวต้มมัดนะคะ พอดีว่า บอกท่านไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวต้มมัด กับไข่ต้มมาถวายนะคะหลวงพ่อผอมท่านชอบใช่ไหมคะพี่ กับไข่ต้มกับ
มีกองยาวด้วย
ข้าวต้มมัดนะคะ อ๋อกองยาวด้วยเดี๋ยวคราวหน้า
ครับผมถวายกองยาวก็ได้
ถวายกองยาวก็ได้
กองยาวลำนะกองยาวลำ
กองยาวใช่ไหมคะ
ลำรอบ
อาทิตย์สัญญาว่าถ้าอาทิตย์ถูกรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวอาทิตย์จะเอากองยาวมาถวายนะคะ สัญญาตรงนี้เลยนะคะ ช่วยยกหน่อยดิ ช่วยยกอันนี้ไปไว้ที่ เดี๋ยวคุณ ผู้ชาย เอาไว้ตรงข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราจุด เทียนธูปนะคะ ได้บอกขอเรื่องปวดแขนปวดอะไรไหม ถ้าไม่ตั้งกล้องก็ เราจะถ่ายก็ได้นะยกถ่ายก็ได้
ตาถือห้องให้ ถือไปทำงานไม่อยู่ด้วย
เดี๋ยวเรามาบูชาหลวงพ่อก่อนนะคะ
ห้อง
สาธุวันนี้ก็ขอ ตั้งนะโม
มันได้แบบคนนึง
ให้เห็นหลวงพ่อด้วยนะก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
นั่นน้องวุ้นอ่ะ บ้านนี้ก็นอน
วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู
น้องวุ้นนะ น้องวุ้นห้องใหญ่ยาว
อนุตตโร
หนูมันก็เรียนว่าง
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเท วมนุสสานังพุท
อืม
โธภะคะวาติ กราบ
เดี๋ยวกินแล้วก็ห้อง รู้แค่นี้เหรอ อยู่ที่หนอ
เดี๋ยววันนี้อาทิตย์ขอพรให้ทุกคนนะคะขอพรให้ทุกคนที่ดูอาทิตย์พาทำมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจ็บใครเจ็บใครป่วยก็ขอให้หายทุกคนนะ อาทิตย์มาขอกับหลวงพ่อผอมให้ ลูกเพจทุกคนนะคะช่องอาทิตย์พาทำ ก็ขอให้ มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง ใครเจ็บใครป่วยก็ขอให้หายจากเจ็บป่วยนะคะ ถ้าใครไม่สามารถมาได้ดูอาทิตย์ไหว้ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะมีโอกาสหายแล้วก็มาไหว้ท่านนะคะ หลวงพ่อผอมท่านจะชอบกองยาวแล้วก็ข้าวต้มมัดแล้วก็ไข่ต้มนะคะวันนี้เอาอาทิตย์เอาข้าวต้มมัดแล้วก็ไข่ต้มมาถวายนะคะส่วนกองยาวนั้นถูกรางวัลที่1ได้อาทิตย์ก็จะมาถวายกองยาวด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภทุกๆคนนะคะ
เมื่อกี้แต่ว่าฟัง รักเลย
เป็นห้อง
แล้วโบเป่าไหน
เป่าเช้าเนี่ย เช้าเป่าแล้วเนี่ย ไม่เป่าแล้ว เป่าแล้วปูนยังไม่เสร็จ
ไม่มีใครเข้ามามี เราไม่มีเข้ามามี นั่งนอน
โอ้ยคนเลย
ไม่เขาก็มาตรงนี้แหละ
อาคิดจะเจ็บแขน ปวดแขนก็ขอพรให้แขน ทั้งสองข้างแขนข้างขวาปวดก็ขอให้หายปวดนะคะ ปวดขาเดี๋ยวไปข้างขวาขอไปข้างขวานิดนึง พอดีปวดแขนข้างขวา
ไม่มีใครกลับ ไปเอารถเขาไปเลย ขับต่อจอ
วันนี้อาคิดก็มาขอกราบ ขอพรให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าใครไม่ได้มาเห็นภาพนี้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอพรนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ถ้าแข็งแรงก็มาได้นะคะ ที่วัดโพธาราม ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทไม่ไกลจากกรุงเทพหรือว่าสมุทรปราการเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณ200 โลเนาะคร่าวๆนะ ไปเช้าเย็นกลับได้นะคะ ที่วัดโพธาราม ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ ก็ฝากอาคิดพาทำด้วยนะคะเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนปีใหม่นี้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน วิดีโอหน้านะคะ คลิปหน้านะคะ คิดพาทำมาแล้วไปแล้วจ้า